ครับ สวัสดีครับ พบกับช่องใจนำทางอีกเช่นเคยครับ วันนี้ผมจะเอาทฤษฎีการเรียนรู้นะครับ มาเล่าสู่กันฟังนะครับ โดยเป็นทฤษฎีในกลุ่มของพุทธินิยมครับ โดยเป็นทฤษฎีการพัฒนาการทางสติปัญญานะครับของบรุนเนอร์นะครับผม ครับ โดยความเชื่อพื้นฐานนะครับ เกี่ยวกับทฤษฎีการเรียนรู้นะครับของบรุนเนอร์นะครับ เขาเชื่อว่าควรจัดโครงสร้างความรู้นะครับ ให้สอดคล้องกับพัฒนาการทางสติปัญญานะครับ และจัดหลักสูตรและการสอนนะครับ ให้สอดคล้องกับระดับของความพร้อม และพัฒนาการทางสติปัญญานะครับ และการคิดแบบอย่างรู้เป็นการคิดอย่างมีเหตุผลนะครับ มีช่วงการพัฒนาความคิดสร้างสรรค์ด้วยนะครับ แรงจูงใจภายในนะครับ จะช่วยให้เด็กนะครับประสบความสำเร็จ และทฤษฎีพัฒนาการทางสติปัญญานะครับ เขาแบ่งเป็น สามขั้นตอนนะครับ เขาบอกว่า หนึ่งนะครับ จะเรียนรู้จากการกระทำ สอง จะเรียนรู้จากความคิดครับ และ สาม จะเรียนรู้เป็นสัญลักษณ์และนามธรรมนะครับผม และเขายังบอกว่าการเรียนรู้นะครับ เกิดจากคนเรานะครับ สร้างความคิดรวบยอด หรือจัดระบบความคิดนะครับผม และเขายังบอกว่าการเรียนรู้ที่ดีที่สุดนะครับ คือให้ผู้เรียนได้ค้นพบการเรียนรู้ด้วยตนเองนะครับ ครับ จากความเชื่อพื้นฐานนะครับ นำมาสู่การจัดการเรียนการสอนนะครับ เขาบอกว่ากระบวนการจัดการเรียนรู้ด้วยตนเองนะครับ เป็นการเรียนรู้ที่ดีนะครับ ที่มีความหมายแก่ผู้เรียน สอง เขาบอกว่าควรวิเคราะห์และจัดเนื้อหานะครับ ให้เหมาะสมก่อนการสอนนะครับผม และเขาบอกว่าในส่วนของหลักสูตรควรจะจัดหลักสูตรแบบเกลียวนะครับ หลักสูตรแบบเกลียวก็หมายถึงว่าหลักสูตรที่เป็นเนื้อหาเดิมนะครับ แต่มีความซับซ้อนเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ ตามระดับชั้นนะครับ ต่อมานะครับ เขาบอกว่าควรส่งเสริมให้เด็กคิดอย่างอิสระนะครับ เพื่อพัฒนาความคิดสร้างสรรค์ครับ และเขาบอกว่าควรสร้างแรงจูงใจให้เกิดขึ้นกับเด็กๆ และจัดกระบวนการเรียนรู้นะครับ ให้เหมาะสมกับขั้นพัฒนาการทางสติปัญญาของเด็ก นอกจากนี้เขายังบอกอีกว่าการสอนความคิดรวบยอดนะครับ เป็นสิ่งที่จำเป็น และครูนะครับ ควรจัดประสบการณ์ให้เด็กได้ค้นพบการเรียนรู้ด้วยตนเองนะครับ สำหรับการจัดการเรียนการสอนนะครับ ของบรุนเนอร์นะครับ ผมก็เห็นว่ามี มีจุดเด่นๆอยู่หลายจุดนะครับผม เช่นจุด จุดเด่นก็คือว่าเริ่มมีการพูดถึงนะครับ ให้ผู้เรียนนะครับได้เรียนรู้ด้วยตนเอง โดยการจัดประสบการณ์นะครับ ให้ผู้เรียนได้เกิดการค้นพบการเรียนรู้ด้วยตัวของผู้เรียนเองนะครับ ผมเคยอ่านหนังสือเล่มหนึ่งนะครับ ชื่อว่าโตโตจังเด็กหญิงนอกหน้าต่าง ครับโดยเนื้อเรื่องนะครับจะเกี่ยวกับโรงเรียนโทโมเอะนะครับผมแล้วก็จะมีตัวละครหลักก็เป็นโตโตจังนะครับผม โดยมันมีความน่าสนใจอยู่จุดหนึ่งนะครับ คือว่าการจัดการเรียนการสอนของครูเนี่ยครับ ก็จะมีตารางการเรียนการสอนแต่ละวันนะครับ แต่ละวิชาแตกต่างกันไป โดยมีจุดที่น่าสนใจที่ว่า ในแต่ละวันนะครับ ใครจะเรียนวิชาไหนก่อนก็ได้ครับผม อันนี้แล้วแต่ตัวเด็กเองเลยครับผม เปิดคาบแรกมาเด็กบางคนจะวาดรูปนะครับ เด็กบางคน จะออกไปวิ่งเล่นกลางสนามนะครับ โดยเด็กบางคนนะครับ อาจจะเอาหลอดทดลองทางวิทยาศาสตร์มาทำการทดลองนะครับ เด็กบางคนนะครับ อาจจะทำโจทย์คณิตศาสตร์นะครับผม ครับจากจุดนี้นะครับ ผมคิดว่ามันเป็นสิ่งที่น่าสนใจนะครับ เพราะว่า มันเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เรารู้ได้ว่าเด็กแต่ละคนชอบสิ่งไหนถูกไหมครับ เพราะว่าคนเราจะชอบเรียนอะไรนะครับ จะชอบสิ่งไหนก็จะทำสิ่งนั้นก่อนนะครับ เราจะเห็นได้ว่าเด็กชอบเรียนอะไรนะครับ และนอกจากนั้นนะครับ การเรียนรู้ของเด็กนะครับ จะเป็นการเรียนด้วยตนเองจะเป็นส่วนใหญ่นะครับผม โดยเด็กก็จะมีวิธีการเรียนรู้นะครับของตนเองนะครับ โดยมีครูเนี่ยคอยเป็นดูคอยเป็นโค้ชนะครับ คอยดูอยู่ห่างๆนะครับ ครับและการเรียนรู้แบบนี้มันก็จะเป็นการเรียนรู้ที่มีความหมายต่อผู้เรียนเองเนาะเพราะว่าได้ทำในสิ่งที่ตัวเองชอบได้ทำในสิ่งที่ตนเองรักนะครับ สิ่งนั้นก็จะมีความหมายนะครับ แก่ตนเองนะครับ และ การจัดการเรียนการสอนแบบนี้มันค่อนข้างจะมีอิสระเนาะและเมื่อมีอิสระในการคิดในการทำนะครับ ความคิดสร้างสรรค์ก็จะเกิดขึ้นนะครับผม ครับนี่คือหนึ่งตัวอย่างนะครับ เกี่ยวกับการจัดการเรียนการสอนตามทฤษฎีพัฒนาการทางสติปัญญาของบรุนเนอร์ครับผมครับผมก็หวังว่าคลิปนี้จะพอมีประโยชน์แก่ทุกท่านครับผมขอจบไปเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ